กิมาไล คามาวิก้ายิงเลย โอ้โห
スタート
โอ้
バルセロナ
โอ้ คามาวิก้ายิงขวา
このゴールで追いつきました。
โอ้ขอดูเลยลูกนี้
これは面白い展開になりましたよね。
อะไรวะ ฟุกปะเนี่ย โอ้โห
いやー、刹那の隙も見逃さないディフェンダー間のコースをついた正確無比なそのシュートコントロール。
โอ้สวยจริงครับลูกนี้ยอมยอมสวยจริงสวยจริง ไม่รู้ฟุกเปล่าแต่สวยจริงสวยจริง โอเคเราตีเสมอครับ
キーパーからしてみれば非常に嫌なシュートでしょうね。ディフェンスの間から抜けてくるので一瞬反応遅れてしまうんでしょうね。
ครึ่งแรกโอ้ใกล้จะหมดเวลาอยู่แล้ว ค่อยๆขึ้นไป คอนโซกาเซีย เฮ้ยเอาบังนี้เอาบังนี้ อุ้ย อุ้ย อ้าว
これはファール。
ฟรีคิกจุดอันตรายอย่างนี้ แล้วเรามีเทพเจ้าลูกนี้อย่างอาดากูแลอยู่ครับ
これはカード。
ได้ลุ้นเลย ได้ลุ้นเลย อุ้ย
これはしのぎたいところ。
เรามีเทนด้วยนี่หว่า และมุมนี้
いやー、いい位置ですよ。
มุมนี้ผมว่าต้องเทนว่ะ ยิงฟรีคิกแปดสิบแปดด้วย เอาไปลุยครับ เทน
直接狙った。
โอ้โห เทน โอ้โห สุดยอดครับ แบ็คขวาโนหนึ่งของโลก แซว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 หน่อย แซวแฟนลิเวอร์พูลเขาหน่อย
You never walk alone.
โอเค